โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าจอโทรศัพท์ของผมเองนะครับผมก็วันนี้เราไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการแก้เกมเด้งแอปเด้งอะไรต่างๆนะผมนะก็เดี๋ยวเรามีอยู่2วิธีนะครับผมส่วนสาเหตุเนี่ยก็คือสาเหตุมันส่วนใหญ่มันจะมาจากการที่แรมของแอปหรือแรมของเกม ที่คุณมีอ่ะมันไม่พอนะครับมันเลยเด้งนะผมมีวิธีแก้2วิธี มาบอกท่านผู้ชมกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันเลย วิธีแรกนะครับก็จะเป็นการใช้โปรแกรมล้างไวรัสช่วยนะครับผมก็ นี่เป็นโปรแกรมจัดการพื้นที่ของผมเองนะครับนี่ครับผม แต่ละเครื่องเนี่ยมันก็จะมี ติดมาอยู่แล้วใช่ปะครับก็คือแบบบางเครื่องเนี่ยคนซื้อมาปุ๊บมันก็จะมีโปรแกรมติดมาแล้วหรือบางเครื่องไม่มีมาติดก็ไปหาโหลดเอาใน Play Store ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเข้ามาที่แอปนะครับผมมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ให้คุณกดที่การจัดการพื้นที่นะครับผมกดเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับผมแล้วก็กดลบตรงนี้เลยครับนี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะสำหรับของผมนะของใครก็ทำเหมือนกันนะแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนรูปแบบเป็นคนละแอปเท่านั้นนะครับผม แค่นี้เองครับก็จะสามารถแก้ได้แล้วนะครับผมมาถึงวิธีที่2กันแล้วนะครับผมก็วิธีที่2นี่เป็นวิธีที่ ง่ายนะครับผมเดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ย เราเข้าไปที่ ตั้งค่าก่อนเลยนะครับตั้งค่ากดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ มาที่แอปพลิเคชันนะครับผม กดเข้าไปครับติดตั้งแล้วนะของใครไม่เป็นแบบนี้ก็เข้าไปตรงแอปพลิเคชันนั่นแหละครับเข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวผมจะสมมุติยกตัวอย่างนะครับ แอปที่ เด้งชอบเด้งชอบค้างนะครับผมจะสมมุติว่าเป็นแอปในนี้แล้วกันนะครับผม อย่างเช่นผมจะ ไลน์อย่างเงี้ยนะครับผมไลน์ กดไลน์เข้าไปครับผมก็สมมุติไลน์ชอบเด้งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็กดล้าง cache ครับตรงนี้ครับล้าง cache นะครับผมล้าง cache กดเข้าไปครับ ถ้ามัน กดครั้งเดียวแล้วมันยังไม่ได้ก็กดย้ำๆหลายครั้งครับมันจะเป็น 0.00b นะครับผมนี่แหละคือล้าง cache นะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณออกมาจากไลน์นะครับผมแล้วก็กดปุ่มปิดเปิดเครื่องของแต่ละคนนะครับผมกดแช่ไว้ครับเฮ้ย พอมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับผมให้คุณกด restart นะครับผมปุ่มสีฟ้านะครับที่ผมทำไว้นะครับกด restart นะครับนี่ครับ กดเข้าไปนะครับผมมันก็จะได้แล้วนะครับผม แต่ถ้า2วิธีนี้มันยังไม่ได้อีกนะครับผมแนะนำครับให้ลบ แอปหรือเกมที่มันเด้งอ่ะออกไปครับแล้วก็โหลดมาใหม่ครับมันจะได้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากกันนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บาย